อัปเดตกราฟทองคำแล้วก็บิตคอยน์วันที่ 27 ตุลาคม 2024 เรามาดูกราฟ Bitcoin Time Frame Day นะครับ ตอนนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นตามกรอบสีส้มตรงนี้นะครับ ที่ผมตีเอาไว้ครับ แล้วก็กรอบเล็กนะครับ แนวต้านสำคัญอยู่ที่ 67828 นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปทดสอบแล้วก็ย่อลงมานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดทะลุแนวต้านตรงนี้นะครับ แนวต้านถัดไปก็คือเส้นเฉียงสีฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วพอทะลุเส้นสีฟ้าแนวต้านถัดไปก็คือ 68,810 นะครับ แล้วก็แนวต้านเส้นสีส้มตรงนี้นะครับ ที่ตีกรอบใหญ่ขึ้นมาครับ ส่วนแนวรับนะครับ ถ้าเกิดมันหลุดเส้นเฉียงสีฟ้าตรงนี้นะครับ แนวรับถัดไปก็อยู่ที่ 66,410 ครับ แล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ที่ 65,619 นะครับ เราก็มาดูครับว่ามันจะทะลุแนวต้านหรือว่าจะหลุดแนวรับย่อลงต่อนะครับ ในขณะที่ MACD ครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นตัดลงนะครับ ก็แสดงว่ายังเป็นจังหวะย่อขาลงอยู่นะครับ ในระยะสั้นนะครับ อย่างเหมือนตัวอย่างตอนนี้ MACD ตัดลงครับ กราฟมันก็จะย่อนะครับ กราฟทองคำ Time Frame Day นะครับ ตอนนี้ก็เป็นกรอบแนวโน้มขาขึ้นตามนี้นะครับ โดยที่แนวต้านถัดไปที่ 2748 ครับ แล้วก็ all time high เดิมอยู่ที่ 2758 นะครับ แล้วก็แนวรับเส้นเฉียงก็คือเส้นสีส้มตรงนี้นะครับ แล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ที่ 2735 ครับ แล้วก็ 2723 นะครับ ก็จะมี 2 สายครับ สายชอบสวนนะครับ เราก็จะมาเปิด sell ตอนช่วงแนวต้านตรงนี้นะ เพื่อให้มันย่อลงมาครับ แต่ถ้าเกิดสาย trend following นะครับ ก็จะรอ breakout แล้วก็ขึ้นไปทดสอบ all time high เดิม ทะลุแนวต้าน all time high เดิมก็ทำ all time high ใหม่นะครับ โดยข่าวที่สำคัญนะครับ ก็จะมีทุกวันเลยครับ อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ แต่ว่าวันจันทร์ไม่มี โดยที่เวลาที่มีข่าวครับ ในตารางก็ประมาณ3ทุ่มทุ่ม15 ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่คนที่เทรดทองทุกคนรอคอยครับ ก็คือ Nonfarm ตรงนี้นะครับ ทุกๆวันศุกร์ต้นเดือน เดี๋ยวเราก็มาเตรียมตัวเทรดอีเวนต์นี้กันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ Bitcoin แล้วก็ทองคำตอนนี้ครับ ลองคอมเมนต์คุยกันนะครับ ผมPatrixTradeครับ